การตลาดที่ได้เปรียบมากที่สุดในยุคนี้นั่นก็คือการไลฟ์สดครับ ใครก็ตามที่มีหน้าร้านออฟไลน์ให้ทุกคนเนี่ยเอาขึ้นมาในออนไลน์ให้หมดเลย แล้วทำการไลฟ์สด เพราะหน้าร้านคือหน้าไลฟ์ครับในยุคนี้ถ้าเรากล้ากดกล้องไลฟ์สดนั่นแปลว่าเราเนี่ยได้ทำการโปรโมทหน้าร้านของตัวเอง เพราะเราไม่รู้ครับว่าจะมีใครมาดูเราบ้าง ถ้าเกิดว่าเขามาแล้วไม่ทันไลฟ์สด เดี๋ยวเขาจะมาย้อนครับแล้วเวลาที่คุณพูดในไลฟ์เนี่ยนะให้มองไปที่รูกล้องครับ เพราะอะไร เพราะคนที่เขามาดูคุณเนี่ยเขาจะรับรู้ได้นะครับว่าเฮ้ยคนนี้มันจริงใจ คนนี้ไม่ได้มาขายนะ แต่มาให้ความรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง ถึงจะมาขายแต่มีสินค้าดีๆ มาให้ครับ คนอาจจะงงว่าเฮ้ยคนนั้นออกมาทำออนไลน์ คนนี้ออกมาทำออนไลน์ทำไมขายได้ดีจังทำไมสร้างตัวตนได้เร็วจัง นั่นเป็นเพราะว่าเขาออกหน้ากล้องเขาไลฟ์สดบอกเลย ถ้าคุณทำแบบนี้ได้นะ คุณจะปังคุณจะดังและมีรายได้เข้ามาเยอะมาก เพราะฉะนั้นการที่เราเอาหน้าออกกล้องเงินทองไหลเข้าครับ เพื่อนดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดใจกดคอมเมนต์และแชร์ไปให้เพื่อนที่ยังไม่รู้ด้วยนะเอ้าใครแชร์ให้ครูอิ๊ดดี้ขอให้คนนั้นโชคดีตลอดไปครับ